สบายดีทุกทุกคนเนาะพบกันในยามค่ำคืนเนาะอ่าฮัจิพาไปเป็นสถานีโบเตนแขวงหลวงน้ำทาเนาะในยามค่ำคืนซึ่งจะเป็นจังดและมีความสวยงามจังดานั้นเขาพาไปเบิ่งกันเลยเนาะซึ่งคลิปนี้กาจะเป็นทางอ่าตาบ้านอาจารย์น้อยเนาะเป็นคนไทยเนาะกายจะลืม กดไล,ลค์ล้วก็าคติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ่องเราเดยเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งองสถานีโบตเตนเลยเนาะตอนยามคำ่ำคืนนะว่าม,มีความสวยงามแล้วก็เป็นจังใดเนาะกะ็ถือว่ายังมีการาเล่งมือฮิพรอนอยู่เนาะสำหรับสถานีโบตเตนี่ก็ทื่ว่ายังโบสำเร็จสมบูรณ์เท่านะ้ะยังมีการ ก็สร้างยังมีการปวดแปลงบูรณาญาโบแล้วเถนะตอนนี้เนาะการนับถอยหลังแล้วเนาะสำหรับวันที่สองธันวาเนาะก็ถือว่ายังโบสําเร็จเถนะตอนนี้ก็จะเป็นโซนทางด้านนอกของสถานีโบเต็นแหวงลวงน้าทานี่เนาะเนี่ยเนาะการมีการปลูกต้นไม้ลประดับประดาเนาะตอนนี้เนาะเป็นยามค่าคืนเนาะตอนนี้เนาะ พยายามคำคืน้นแต่จะเป็นแบบนี้แล้วเนาะที่ว่านังบสสำเร็จทเนาะสำรับสถานีโบเตนกน็ยังบสสำเร็จสมบูรณ์งามหลายนองจากเป็นลักษณะ่ายนอกและกะ้วกันที่ว่ามีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของโบเตนเนาะตอนนี้น คงียามค่ำคืนมือนกัสว่างสวายมันจะเป็นศูนย์ทางด้านหน้าเนาะทางด้านหน้าก่อนสายนีวโรตินนะฮคือว่ามีการค้นเที่ยวแล้วก็ เล่นทางเวนทางคืนนะฮะสำเร็จในวันที่เสียงคำวา่าเปิดใรถไฟลาวจีนติดตามเบ้างเนาะว่าจะสำเร็จหรือโบสำเร็จเพิ่งไปนหมกันเนาะือว่ามีการเล่งที่พรอสร้างตรงนี้โซนทางด้านหน้าโซนขายที่ก็จะไปทางด้านขวามีนเนาะเปนขายที่เนาะ ทางเข้าเนอะู่ชุดนี้นะท,ที่พาเป็นทางด้านในด้านในของอาคารนอันนี้ก็คือทางด้านในของอาคารแบบอาคารแบบโค้นนนะสวยงามไปตามสไตล์ของสถานีบอสตันเนาะตรงนี้ ทีอย,อยู่ทางตอนหน้าคขาเนั้นก็นจะเป็นบอลทางรถไฟเร่นพังอันนี้ก็กำลังมีการกลนเขี้ยวนะเร่งติดคาโลอยู่เนาะแผนพังนะตอนนี้เนาะ เป็นของลักษณะแบบนี้ในเดิมกระถิววัแล้วสำเร็จแล้วนสำหรับเพดานอยู่ทางนั้นถึงสำหรับเพดานนะเธอสำเร็จสิ้นแล้วเนาะมีที่ยังแถวกะโลทางนั้นลุ่มนี้นะครับอยู่โซนนอกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิโคจบเพียงเท่านี้แล้วก็สิโคลาทานผสมไปเพียงเท่านี้เนาะสบายดีเนาะ